สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาสำรวจในบ้านนะคะ เราก็เลยถือโอกาสจะมาทำ vlog สุดท้ายนะคะของ House Hunting in Brisbane เพราะว่าขณะนี้เราก็อยู่ในบ้านหลังใหม่เนาะ ก็เลยจะมา catch up เล็กๆ น้อยๆนะคะ แล้วก็สรุปให้ทุกคนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นมั่ง ก่อนที่เราจะ say goodbye ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะมาปิดฉาก House Hunting in Brisbane Series ของเราที่เราได้ถ่ายทำมาในระยะเวลา สาม ปี ก็เพราะว่าเราได้บ้านแล้วนะคะ ตลาด Real Estate เนี่ยตอนนี้ที่บริสเบนคือ crazy มากนะคะ เรารู้สึกดีใจมากที่เราซื้อในเวลาที่แบบเหมาะเจาะก่อนที่ทุกอย่างมันจะแบบพริ้วขึ้นไปแบบนี้ ถ้าทุกคนติดตามข่าวเนี่ยก็จะรู้นะคะว่า government เขาออก policy สำหรับ first home buyer ว่าสามารถ deposit เงินแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งถือว่าถูกมากๆเลย มันก็เลยทำให้ราคาบ้านอะตอนนี้เพิ่มขึ้นเนาะ เราอาจจะไม่ลง detail กับตรงนี้มากนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดถึง สถานการณ์ของตัวเองมากกว่า เราก็ได้บ้านหลังนี้มาประมาณ สอง เดือนที่แล้วก่อนที่จะไปเที่ยวนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่ได้ expect เลย พอเข้ามาดูบ้านหลังนี้แล้วมันแบบรู้สึกใช่อะ area ก็ใช่ด้วย ก็เลยเสนอราคาไปนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็ราบรื่นมากๆ เสียอย่างหนึ่งก็คือตอนเราไปเที่ยวอะเราก็ปล่อยบ้านหลังนี้ไว้แบบว่างเปล่านะคะ ก็แอบเป็นห่วงบ้านเหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นไหม แต่ด้วยความโชคดีก็คือคนที่สร้างบ้านหลังนี้ builder เขาเสนอแบบมาดูแลพวกเรานะคะ ก็คือมาเช็คสระน้ำเช็คทุกอย่างรอบๆบ้านเนี่ยว่ามันโอเค ก็คือเขาน่ารักมากๆเลย อันนี้เราก็ต้องแบบ thank you นะคะ โอเค ก็คนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูเราก็ชื่อแนทนะคะ ปัจจุบันเราอยู่บริสเบนแล้วเราก็ได้ทำ House Hunting in Brisbane Series มาประมาณ สาม ปีแล้ว แล้วเหตุผลที่มาทำเนี่ยหนึ่งก็คือเราเป็นคนชอบดูบ้านนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรา enjoy แต่ถึงจะชอบมากก็เถอะในระยะเวลา สาม ปีที่เราดูเนี่ยเราก็มีความรู้สึกเหนื่อยเราก็อยากจะเลิกดูเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้องทำทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีปีหนึ่งนะที่เราแบบไม่ได้ค่อยไปดูบ้านเท่าไหร่ อันนี้เราก็เคยคุยใน episode ก่อนๆของเรานะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกันว่าทำไม แล้วการได้ดูบ้านบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเชื่อมั่นกับการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นแต่ก่อนเราเป็นคนชอบบ้านทรง cottage หรือว่า Queenslander เนาะ พอผ่านไปหลายปีเนี่ยความชอบก็เปลี่ยนไปด้วย เราก็ชอบบ้านทรง modern contemporary แบบ open floor living มากกว่า มันก็มีความแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือเราดูไว้เพื่อศึกษาทำเลในบริสเบนเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งตอนนั้นอะย้ายมาจากโกลด์โคสต์นะคะ ก็ต้องแบบ get to know แต่ละ suburb แต่ละ area เนาะว่ามันมีความดี หรือว่าความไม่ดีแตกต่างกันยังไง แล้วก็ศึกษาพวก flood zone ด้วยค่ะ flood zone เนี่ยเป็นอะไรที่เราพูดค่อนข้างบ่อยเนาะ เพราะว่าเพราะว่าเท่าที่เห็นกันมาเนี่ยเวลาบริสเบนเขาฝนตกหนักๆ น้ำก็จะท่วมนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Council เขาก็เพิ่งอัปเดต flood zone นะคะ เมื่อน่าจะเดือน สอง เดือนที่แล้ว ก็คือเพิ่มบ้านหรือว่า area ที่จะน้ำท่วมอะมากขึ้น ทุกคนก็ต้องหมั่นเช็ค area ที่ตัวเองสนใจเป็นระยะระยะนะคะ เวลา สาม ปีที่เราดูเนี่ยอาจจะฟังดูนานนะ แต่ว่าเราไม่รู้สึกเสียดายเลยนะคะ เราเชื่อว่าตอนที่เราซื้ออ่ะเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมาะเจาะด้วย บวกกับประสบการณ์ที่ได้สะสมมา แล้วก็ความพร้อมด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้การตัดสินใจที่จะซื้อบ้านหลังนี้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนมาก อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ศึกษา Market ของ Real Estate ด้วยนะคะ ว่าราคาบ้านเป็นยังไง แล้วก็ interest rate ต่างๆ เนี่ย มันก็จะมีขาขึ้นขาลงของมันนะคะ มันเหมือนกับเป็น cycle เป็น phase อย่างเช่นตอนที่เราดูบ้านแรกๆอ่ะก็คือช่วงโควิด ราคาบ้านนี่คือสูงมากนะคะ เพราะว่า interest rate เนี่ยคือแบบต่ำสุดๆ แล้วเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ interest rate นะคะ ว่ามีการแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วราคาบ้านก็ค่อนข้างแบบชะลอตัวนะคะ แล้วมันก็จะมีอีกเฟสหนึ่งที่ interest rate เริ่มต่ำแล้วราคาบ้านก็เริ่มแบบสูงขึ้น แล้วณขณะนี้ interest rate ก็อยู่ในจังหวะที่กำลังตกลงมานะคะ โอเค แล้วจุดที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือการย้ายบ้านนะคะจากอพาร์ตเมนต์ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้ค่ะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะทันคริสต์มาส แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์หลาย ๆ ชิ้นที่เราสั่งซื้อนะคะ มันต้องใช้เวลาอย่างโซฟาก็ใช้เวลาทำแบบ สาม เดือนก็มี แต่ว่าใจของเราอะอยากจะฉลองคริสต์มาสที่นี่นะคะ ก็ดูแล้วกันว่ามันจะมีความพร้อมขนาดไหน ก็หวังว่าทุกคนแบบ enjoy การดูบ้านของเราเมื่อหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็รู้สึกประทับใจบ้านหลายหลังที่ไปดูเหมือนกันนะ บ้านบางหลังนี่ทำให้เราแบบรู้สึกอึ้ง แล้วก็มี emotion ได้นะคะ เพราะว่า styling เขาคือแบบดีมาก เราก็หวังว่าจะ create อะไรได้แบบคล้าย ๆ อย่างนั้นในบ้านตัวเองด้วยเช่นกัน ก็เลยจะค่อย ๆ แบบซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อแบบพวก decor อะไรอย่างนี้ เราไม่ค่อยนิยมซื้อทุกอย่างแบบรวดเดียวเสร็จนะคะ ถึงเราจะจบ House Hunting Series ของเรา แต่ว่าอาจจะมี vlog อื่นๆโผล่ขึ้นมานะคะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แต่อาจจะแบบเป็นชื่ออื่นนะทุกคน House Project House ดี ไอ วาย อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ค่อยๆดูไปค่ะ ช่วงนี้ก็คือยุ่งมากๆ เราอาจจะไม่ค่อยโพสต์อะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งทุกอย่างมันดูลงตัวมากขึ้น เราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูแล้วกันว่าบ้านออกมาเป็นยังไงสำหรับตอนนี้เราก็ขอบายก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ดูหลังที่สองเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังที่สามกันต่อเลยเนาะ อยู่ที่บาร์ดอน ก็ต้องขับไปอีกประมาณ สิบ กว่านาทีนะคะ รีบๆไปดูกัน คือหลังที่สองเนี่ยมันมีประมาณ ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถนะคะ
เปิดแอปดูนะคะ
แต่ว่า
เขาก็เลยบอกว่ามัน under offer ไปแล้วเขาก็ cancel open home ค่ะ น่าเสียดายมากเลย บ้านหลังนี้คือแบบว่าเราอยากมาดูมากๆเลยนะคะ เพราะว่า interior เขาแบบน่ารักมากๆ ยังไง
ว่าเขาก็ปักป้ายขายไปแล้วเนาะ so แต่จริงๆบ้านหลังเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจตั้งแต่แรกแหละ เพราะว่าตรงกันข้ามอะคือ <coughs> โทษทีนะคะ ลำธารค่ะ หรือว่า creek แล้วเราก็ได้เช็ค flood map เราด้วยว่าบ้านหลังเนี้ย ถ้าเกิดมีภัยธรรมชาติหรือว่าฝนตกหนักๆ เราจะโชว์ให้ดูข้างหน้านะ เป็นบ้านสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ เป็น architecture design ส่วนที่จอดรถอาจจะประมาณสามคันนี่แหละ